สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ หก กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยดัชนีปิดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบจุดสี่หก จุดนะครับ ลดลง สิบแปดจุดสี่หนึ่ง จุด คิดเป็น หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่จุดศูนย์สาม ล้านบาทนะครับ เรียกว่าวันนี้โอ้โห วันนี้แบบว่าถือว่าเป็นการ ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงกันเลยทีเดียวนะ เรียกว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า เค ซี เอส สักครู่ครับ คุณกรพัฒน์น่าจะติดภารกิจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณวรุษลุ่งขำนะผู้อำนวยการ นักวิเคราะห์นะของ วาย แอล จี ดูที่ว่าเอ๊ะในส่วนของตลาด ทีเฟก นะว่าเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณวรุษครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันนี้หุ้นเรียกว่าลงไปเกือบ สิบเก้า จุดนะในส่วนของตลาด ทีเฟก นะครับ บรรยากาศการซื้อขายเป็นอย่างไรครับวันนี้ครับ
ครับ ต้องบอกว่า SET ห้าสิบ Index Future นะครับ ก็มีการอ่อนตัวลงเหมือนกันครับ เพราะว่าหุ้นขนาดใหญ่มีแรงขายทำกำไรสลับ <coughs> โทษครับ กลับลงมาอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งนี้เนี่ย Delta เอ โอ ที ปตท อี พี ปตท แล้วก็กลุ่มแบงก์ก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่ถ่วงน้ำหนักใน SET ห้าสิบ Index Future นะครับ
อืม
ล้วนแล้วแต่เคลื่อนไหวในแดนลบทั้งสิ้นเลยครับ นอกจากนี้นะครับทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียก็ยังมีการอ่อนตัวลงค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นนิเคอิ ฮั่งเส็งหรือว่าเซี่ยงไฮ้นะครับ ตัวฮั่งเส็งเนี่ยมีการร่วงลงค่อนข้างเยอะประมาณ สาม จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้ครับผม
ครับ ทิศทางตลาดหุ้นในฝั่ง เอเชียโดยเฉพาะจีนกับฮ่องกงที่มีการปรับตัวลงมา ส่วนหนึ่งก็มาจากความวิตกกังวลต่อภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจจีนนะครับ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยยังมีการลดความคาดหวังว่ารัฐบาลกลางจีนจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับ ก็เลยทำให้มีเม็ดเงินลงทุนเนี่ยไหลออกจากการลงทุนในในตลาดหุ้นในฝั่งจีนแล้วก็ในฝั่งฮ่องกงนะครับ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยมีการเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นการป้องกันความเสี่ยง หรือเป็นการซื้อประกัน ในฮ่องกง เพื่อลดความผันผวนต่อค่าเงินหยวน แล้วก็ความผันผวนของเศรษฐกิจในฝั่งจีนนะครับ ข้อมูลในลักษณะดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่า สถานการณ์ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนที่มีการเติบโตหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไป แล้วก็มีการเติบโตของเศรษฐกิจในระดับจำกัด หรือฟื้นตัวอย่างเชื่องช้าเนี่ยทำให้นักลงทุนยังคง ขาดความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มของเศรษฐกิจจีนนะครับ รวมทั้งกรณีพิพาทระหว่างจีนกับสหรัฐในประเด็นการค้าระหว่างประเทศนะครับ ที่จีนล่าสุดมีการออกมาตอบโต้ทางการสหรัฐ ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าแนวโน้มความตึงเครียดทางด้านสงครามการค้าก็ยัง มีทิศทางหรือมีโมเมนตัมที่อาจจะยังไม่คลี่คลายภายในระยะเวลาอันใกล้ครับ
อืมครับผมนะสถานการณ์เป็นแบบนี้นะฮะเรียกว่าเนี่ยก่อนที่จะมีการโหวตนายกในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้คิดว่าภาพของ ทีเฟก เนี่ย มันจะออกลีลา action ท่าไหนครับคุณบรุษครับ
ครับ แนวโน้มการเมืองในระยะนี้ก็มีความผันผวนค่อนข้างมากครับ ขณะที่นักลงทุนมองว่าก่อนที่จะเห็นความชัดเจนในการโหวตตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองเข้ามานะครับ
อืม
ก็เลยทำให้นักลงทุนเลือกที่จะมีการปรับพอร์ตหรือลดขนาดพอร์ตการลงทุนลงนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราประเมินครับว่า SET ห้าสิบ Index Future นะครับน่าจะมีสัญญาณของการแกว่งตัวในทิศทางซึมตัวลง หรือเป็นทิศทาง sideway down นะครับสำหรับ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบสาม แล้ว แนะนำเปิดสถานะขายหรือเปิดสถานะ short ถ้าดัชนีไม่ผ่าน เก้าหนึ่งสี่ถึงเก้าสองห้า นะครับ
อืมครับผม
แต่เน้นเป็นการทำกำไรระยะสั้น เข้าซื้อคืนเมื่อดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา ไม่หลุดแนวรับ เก้า โทษครับ แปดเก้าหก ถึงระดับ แปดแปดเจ็ด นะครับแปดแปดเจ็ด เนี่ยเคยเป็นโลของเดือนมิถุนายนที่ดัชนีมีการทิ้งตัวลงมานะครับ แล้วเด้งหรือมีการดีดตัวกลับขึ้นไปถึงระดับ เก้าสองห้า ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้กับแนวรับระดับดังกล่าว ก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของการปิดสถานะขายเพื่อรอประเมินสถานการณ์อีกครั้งนึงครับ
ครับผมนะเรียกว่าต้องมานั่งติดตามกันนะฮะสำหรับสถานการณ์การเมืองกันอย่างใกล้ชิดนะคุณวรุษมี กลยุทธ์ยังไงในการที่แบบว่าจะไปชิดในส่วนของตลาด ทีเฟกให้แบบว่าได้ผลตอบแทนในจุดนี้ครับ
ครับ จริงๆตลาด ที เฟก เนี่ยสามารถ ซื้อ ก่อนก็ได้หรือขายก่อนก็ได้นะครับ ตามทิศทางหรือตามโมเมนตัมของตลาด ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองแล้วว่าภาพโดยรวมของตลาดเนี่ยยัง มีปัจจัยลบที่ยังคงกดดันในส่วนของดัชนีอยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะ เปิดสถานะขายหรือเปิดสถานะ short ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าในฝั่งของตัวตลาด ที เฟก หรือ SET ห้าสิบ Index Future เนี่ยจะมีการถ่วงน้ำหนักโดยหุ้น เป็นกลุ่มขนาดใหญ่นะครับ ถ้าไม่นับรวมเดลต้าแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มพลังงานกับกลุ่มธนาคารสองกลุ่มนะครับ
อืม
ที่เป็นกลุ่มหลักๆในการส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนี SET ห้าสิบ เนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นแล้วก็อาจจะดูทิศทางของหุ้นกลุ่มธนาคาร แล้วก็หุ้นกลุ่มพลังงานเพื่อใช้ในการชี้นำดัชนี นอกเหนือจากการดูภาพของการเคลื่อนไหวของตัวเดลต้าแล้ว ก็อาจจะมาดูหุ้นอีกสองกลุ่มนี้เพื่อประกอบการชี้นำดัชนีในระยะสั้นได้เหมือนกันครับ
ครับผมนะฮะรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณวรุษมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณวรุษรุ่งขำนะครับถือว่าเป็น นักวิเคราะห์นะของบริษัท วาย แอล จี นะได้ว่าฟังในส่วนของ ที เฟก กันแล้วนะได้ว่าแฟน ที เฟก ที่เล่น ที เฟก ยังคงจะใช้ข้อมูลที่คุณวรุษนี่วิเคราะห์ออกมานะในการตัดสินใจนะหรือว่าวางหมากวางเกมกลยุทธ์ในการซื้อขายในส่วนของตลาดหุ้น ที เฟก นะครับมาในช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการก่อติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวมีความโดดเด่น น่าสนใจนะครับเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของแกรนนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบสอง ตังค์นะครับราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนตัวที่สองนะครับ ที โอ เอ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบหก บาทเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทคิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวที่สองตัวที่สามนะ ที บี เอ็น ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบสอง บาทเจ็ดสิบ สตางค์เพิ่มขึ้น สี่สิบ สตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวที่สี่นะครับ Ready Planet นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบสี่ บาท หกสิบ สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น สามสิบ สตางค์คิดเป็น สองจุด หนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสี่หุ้นสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยนะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณาในการซื้อขายในส่วนของสี่หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับ โดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะครับ นักเทคนิคนะจากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator นะครับจำกัดวันนี้แนะนำมา สอง ตัว ตัวแรกนั่นคือตัวของ เอ พี นะครับ รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าแกว่งตัวขึ้นต่อนะครับ ให้แนวรับที่ สิบเอ็ดบาท สิบ สตางค์แนวรับไปที่ สิบ บาท สามสิบ สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ แนวต้านถัดไปที่ สิบสอง บาท สี่สิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ เอ พี หรือ Asian Asian Property ปิดที่ สิบเอ็ด บาท หกสิบ สตางค์ลดลง สิบ สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของแบงก์กรุงเทพนะครับหรือว่า บี บี แอล นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าย่อในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์แนวรับไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท ถ้าเกิดเราผ่านไป ได้เจอกันต้านหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท วันนี้ราคาหุ้นของ บี บี แอล นะครับเรียกว่าโอ้โหวันนี้ปิดตรง หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทลดลง สาม บาทคิดเป็น หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าลงค่อนข้างแรงนะครับในจุดนี้นะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูเรียกว่าสาม ช่วงสามเบรกสามเวลาต้องบอกเลยว่าแหมครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะผมเชื่อว่านักทุนยังไงก็อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะนะในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม รวมถึงสื่อโซเชียลมีเดียอื่นเป็นตัวของ TikTok ไอ จี Telegram ฝากไลค์ฝากแชร์กันเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม